หนูเหรอ
ครับผม
หนูชื่อเป็ด
ชื่อเป็ดเหรอ
ใช่
ชื่อโคกับพี่เลย
ชื่อของกับพี่พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อไก่
อ้าวทำไมพี่ถึงชื่อไก่ล่ะ
เอาไว้เป๊ะเป็ดไง
ทะลึ่งเลยไอ้เวร
ไก่จังไรพี่ก็จะถีบ เขาไม่เลี้ยงนะงั้นแล้วก็
ระวังกับโตมันต้องโตมันต้องระวังตัวหามาหลายตัวถึงจะกินไข่ได้ใช่ไหมจ๊ะ เราเพลงคู่กัน
ได้จ้ะพี่
ร้องได้ทุกเพลงป่ะ
ร้องได้ทุกเพลงแหละ
หากว่าเจ้าได้ฟังเพลงนี้ หากว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่อยากบอกให้มินได้รับได้รู้ บียังคิดถึง
โอ้โหออดอ้อนอ่ะ
หากว่าพี่ได้ฟังเพลงนี้หากว่าพี่ยังมีชีวิตอยู่อยากบอกให้พี่ได้รับได้รู้มินมีผัวใหม่
และผัวเก่าคนนี้นั้น ทุกวันยังเป็นห่วงเจ้า
ไอ้นี่กูบอกไม่เอา กูชอบผัวใหม่
และผัวใหม่มึงนี
อย่าไปตื้อเขาดิ
้นั้น มันยาวหรือว่ามันสั้น
มันก็ดีกว่ามึงแล้วกัน ทั้งยาวทั้งใหญ่
หวันหัวแม่ง
อะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
มึงอะไรมึงอะไร
เล่นหยาบคายมาเปรียบเทียบเรา
อยากคายอะไรอยาก
อะไรมันหยาบคายตรงไหนเนี่ยคำว่าทั้งยาวทั้งใหญ่เนี่ย
ก็มึงร้องมันเนี่ยทั้งยาวทั้งใหญ่เนี่ย
มันมีความหมาย
อธิบายลูกอธิบาย
คำว่าทั้งยาวนะพี่มันก็หมายความว่าอนาคตของอีกยาวไกลใหญ่ก็หมายความว่าหน้าที่ตำแหน่งการงานเขาใหญ่โตมันยากตรงไหนเนี่ยคำว่าทั้งยาวทั้งใหญ่เนี่ยฮะ
รู้มันคิดคนละอย่างอ่ะดิ
เออ
พี่คิดว่าอะไรอ่ะ
กูก็คิดอย่างนั้นนะตอนนี้กูบังเอิญสั้นกูก็ผ่านนะเด็ก
สั้นนะอนาคตพี่แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เร็วทุกวันเลย
ไปเลยวิ่งไปจีบเด็กนี่เลย่
นี ชี้ชัดกันไปเลย
ว่าบาปทะเลาะกันไม่เคยด่าผมเลยนะ
ไม่เคยด่าเลย
8 ปีนี่แหละ
เขาก็เป็นเด็กดีเป็นภรรยาที่ดี
เหรอ
ครับผม
ดี
เวลามีปัญหากันไม่เคยด่าก็คำเดียว
โอ
ดีมันจะได้หากินเจริญลูก
้
ครับ
ยังไงก็อย่าไปด่าเขา
นั่นแหละด่าแต่คนพ่อคนแม่น่ะ
ดีเจริญแล้วลูก เดี๋ยวทีม
พ่อมึงตายเหรอแม่มึงตายเหรอ
ดีว่ากูอยู่ทนนะ มึงด่างั้นจริงป่ะมิตร
ไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
ครับผมแย่แล้ว
หากแก้วยังมี ชีวิตอยู่ ให้รู้ไว้ด้วยสักคน อย่าไปรักใครหน้ามน รักแต่ยนคนนี้
หากว่าย้อนได้ฟังเพลงนี้
ร้องเต้นเดี๋ยวถีบ
หากว่ายนได้ฟังเพลงนี้
ใช่
อยากบอกพี่เต้าไม่เคยรักยน
เอา
ให้ถึงยังไงแต้วก็ไม่สน เพราะว่ายนทั้งยนทั้งเหี่ยว
ไปให้ไกลเลยเด็กเวร
ออกไปเนี่ย
มึงแอบดูกูไงมึงแอบดูกูไงพอก็มีลูกสะใภ้เลย
ก็เห็นทุกวันเลย
เอามา
พี่จ๋าด้วย
เห็นทุกวันไง
ใช่
เห็นไหมเท่าไหร่อีเด็กบ้า
จะทำยังไงดีน้อง
มาประจาน
เออ
ให้ เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่า
เต้นอีกแล้วเว้ยเต้นอีกแล้วเว้ย
จะทำยังไงให้รู้
เดี๋ยวความดันขึ้นแล้วไอ้เจ๊
ว่ารักว่าชอบ
ชื่ออะไรเธอชื่ออะไร
เธอมา
เดี๋ยวจะไปขอกับแม่
รู้จะทำยังไง
ขอประทอดเป็นเมียนะ
จะทำยังไง จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆ จะทำยังไงดีนะ จ้องตายังทราบความใน จะทำยังไง
ไม่มีอารมณ์
ให้เธอเข้าใจ ฉันเลย
จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น
เฮ้ยมึงจะเอาไงเนี่ย เดี๋ยวให้นั่งเดี๋ยวให้เต้น
หุ่นโตก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เธอ
ที่ลูกตา เสมอยังหา
โธ่เอ้ยน่าลำคาญ จะทำยังไงดีน้อให้เธอตอบรับฉันมา
จะทำยังไง จะให้เธอรักชายชาวบ้าน
จนนาทีสุดท้าย ยอมอายยอมให้ประจาน
ที่มาประชด
ตะโกนห้องร้องกราด
เดี๋ยวจะถีบประชด
ให้ลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
มึงเหมือนร้องเข้าใจไหนล่ะ เล่นแล้ว
บ้านอยู่ไกลไหมบ้าน พี่ไปเพื่อน
ไป